มาอยู่กับเพลงซ่าหมาแสบแล้ววันนี้เราจะมา ตั้ง วันนี้อุ้ย อุ้ยชอบมาฝรั่ง ทุกคนวันนี้ ตามหน้าปกคลิปนะคะวันนี้เราจะมา รีวิว มาให้ดูไม่ได้รีวิวมาให้ดู พามาดูแล้วกัน พามาดูที่ติดโทรศัพท์ เป็นแบบด้านหลังมันติดกาวแล้วก็ติดแล้วก็สามารถตั้งได้มีรูปกุ้งเทมปุระแล้วก็น้องยูนิคอร์นน่ารัก25 บาทคุ้ม แกะกัน ดูคลิปที่แล้วนะกิน ขนม เอ้ยไม่ใช่เป็นกินหมาฝรั่ง มีแค่นี้อ่ะ มีแค่2 ตัวนะคะ มีอุ้ยน่ารัก ดูสิน่ารัก แล้วก็ มียูนิคอร์นแบบนี้ก็พอติดกับ มือถือเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ เอาตรงนี้ เอื้อ นี่ตรงนี้ ตั้ง มาตั้งนะ มาตั้ง สวย สวยมาก นี่ไงน่ารัก แล้วแต่ที่เราอยากจะตั้งแล้วก็มีให้ลอกกาวลอกกาว ข้างในก็เป็นกาวสองหน้านะ แต่ยังไม่ติดยังไม่ใช้ น่ารัก ก็มีรูปกุ้งเทมปุระ น้องกุ้งเทมปุระน่ารักมากเลยค่ะ เป็นน้องกุ้ง มีกาวเหมือนกัน แต่เนี่ยไม่ได้แกะกาวนะเราทำให้มัน แบบ คือมาใหม่ๆมันก็จะแกะยากหน่อยไม่ใช่กาวนะ ตรงเนี้ยมันจะดึงออกยากหน่อยตรงเนี้ยมันแข็ง ลอง เอื้อ เอื้อ หมุน เอื้อ นี่ไง ชึบนี่ไงกุ้งเทมปุระ ตั้งได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็มียูนิคอร์นทุกคนชอบมันไหน คอมเมนต์แบบ ชึบ ชึบ แล้วถ้าเกิดแบบใช้เสร็จแล้วก็แค่ไม่ตั้งแล้วก็แค่พับลงไป ทุกคนชอบอันไหน ไปตาม ชอบไหน น่ารัก ระหว่างยูนิคอร์นกับกุ้งเทมปุระ เราชอบกุ้งนะ กุ้งมันน่ารัก แต่ยูนิคอร์นก็น่ารักเหมือนกัน แต่ว่ากุ้งน่ารักกว่า ล้อเล่น ยูนิคอร์นน่ารักกว่า เอ้ย กุ้งน่ารักกว่า น่ารักเท่ากัน แต่เราอยากได้ยูนิคอร์น มันน่ารักดี ยำยำ แล้วก็ นี่น่ารัก ล้อเล่น ล้อเล่น ซีเรียสอะไรอะ แม่ติดเลยไหม ถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวติดให้ทุกคนดูไหม ดูของเขาติดกระต่าย เดี๋ยวจะติดก่อนนะทุกคน โอเคค่ะ ติดก่อนไหม หรือว่าถ่ายคลิปนี้ให้เสร็จก่อน ขอเลือกยูนิคอร์นนะคะทุกคน เรามาแกะกันเลย แกะกาวสองหน้าออก ว้าว กาวสองหน้าสวยมาก โอ้โห เนี่ยมันหนึบๆ อ่ะ ไป ติด ติด เขาติดยังไงวะ อ๋อ ติดแบบนี้ ชึบ โอ้ย ติดแล้วนะ น่ารักมาก ว้าว สวย ตัดก่อน ทุกคน ได้แล้ว อุ้ย มันน่ารักมาก อีกแป๊บหนึ่งนะ เดือ ว้าย โทษที ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บูมแบบมัวมัวมัว